เกมมันหลอก มันหลอกเราเล่นเหรอ
กูหลอกมึงเล่นกูเห็นมึงโง่ กูแดกโกโก้ไม่โง่เหมือนมึง
โอ้โห โอ้โห นี่คือ
<laughs>
วางวางแผนมาแล้วใช่ไหม
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นกูจะเล่นด็อกเคบีเฮ้ยมึงเอาด็อกเคบีมา
อ๋อ นี่คือสลับตำแหน่งว่างั้น
เออ
อ่าเดี๋ยวกูถือ อาร์ เอ สองเลย
วางอะไรระวังบอม
<laughs> มึงจะเดือดไอ้ตัวพ่อมึง
บอมอะ
ทำไมกูอยากเล่นปืนนี้ไหมมันมันคูลไหม
เฮ้ยมึงไม่ถือไอ้คอมมานโดอ่ะมันแรงนะเว้ย
ดูเฟี้ยว
ปืนนี้มันอักเลยนะ
อัพมันแรงกว่าแต่คอมมานโดมันเร็วกว่านะเว้ยแบบบ้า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 เลยนะมันมีสกิปสามเหลี่ยมนะเว้ย
ไม่แต่จริงๆอ่ะ ในเดือนสิงหาคมอ่ะสมัยแต่ก่อนนะ พี บี มันจะแจกปืนอักเว้ย
อ๋อ
เออแพนมึงเคย
เหี้ยไป มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เล่นไหมสมัยนั้นอะ เอ้ยจริงๆมันไอ้นี่ไงเอ
อันนั้นมันอัก
ยูจี
เอสาม
ไง
ไงมันไม่เหมือนกัน
มันก็อักเหมือนกัน
ไม่ อักก็คืออัก
อืมอักก็คืออัก
อาร์คก็คืออาร์คองก็คืออง
แค่ไป ย้อมสีย้อมรุ่น
แม่งเลย กูกูไม่รู้จะพูดยังไงดี มุกเมื่อกี้กูแป๊กมาก
<coughs>
ไอฟิว
มันสามมั้ง
ครับ
กูไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วมันทำยังไงมันเล่นยังไงมึงอย่าคาบดิเหี้ยกูขนลุก
ครับ ทำไม เออทำไมวะ
ดับเบิลยู เอ เอส จี
เฮ้ยทำไมเมาส์มันเร็วจังเลย แปลก
เออ
นะวันนี้กูยังไม่ได้เล่นเกมสักนิดเลยเว้ยอันนี้แบบ
สวยแล้ว
เกนชินก็ยังไม่ได้เปิดเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ฟัง
ไม่ได้ทำ quest ไม่ได้อะไรเลย slow life มากเลยตอนเนี้ยใครมันปาดอะไรเล่นวะ
กูไงกูเป็นโรคร้ายมึงก็รู้นี่
โอเคโอเค
ไม่ได้เอา
แป๊บนึง นี่นี่นี่ตามแผนตามแผนเดี๋ยว
โอเค
เราต้องทำตาม
ตามแผน
strat ไง strat อุ้ย โห ดูเพื่อนเราเพื่อนเราแบบ เพื่อนเรามันห้าวจังวะ
นั่นดิ
เฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้แพนเดี๋ยวส strat strat
ให้ให้กูโทรเลยไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนเดี๋ยวให้กูเดี๋ยวกูบอกก่อนอันนี้แบบ strat เลย
เดี๋ยวผมขอส่งโดรนแป๊บนึง
แม่งมีคนโดเนทกล้องไอ้เหี้ย
โทรเลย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  โทรโทรเลยโทรเลย ตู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 
เอ๊ะกูนอนอยู่ไหนวะเนี่ยห้องกูนอนอยู่ไหน
ว้าย
ไอ้ที่ไอ้เหี้ย
อ้าวเรียบร้อย แถบเอ้ยเข้าไป
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยแล้ว
เข้าไป เข้าไปเข้าไป
หัวคุย
<laughs> แล้วกูถือปืนพกอยู่กู
อุ้ย
เป็นขวาขวาขวาแม่นขวา
โอ้ใครวะ
นั่นหลังโต๊ะสนุกกัน มึงไม่เห็นเหรอวะนั่น
ไหน ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยคนเนี้ยเลย กดบอสมาเฟรน
ไอ้แฟนมึง
เอ้ยปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วอ่ะเอาวะนั่นนั่นนี่โอ้โห
เฮ้ย
เอ้
เชี่ย
ไอ้เหี้ยกูยิงได้สองตัวเลยหมายความว่าไง
ยโอ้ หัวมันแม่นหัวเอ้ยมีมีคนนึงมีคนเอ้ย
มึงคมจ้ะ มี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 อีกสักตัวไป อีกสักตัวจะเป็นอะไรไปวะ
ที่ต้องคมคม เอ้ย
ลากหัวคมๆเหรอ
มันอยู่หลังแถวนั้นแหละมึง มึงล็อกไว้นะ
มึงออกมาดิ
วางวางระเบิดไหมวางระเบิดไหมวางระเบิด แบบเข้าไปตู้มตั้ม
แทนเขา ขวาแฟนขวาไม่ต้องวางไม่ต้องวางวางยิงเลยแฟนแบบนี้นั่นนั่นนั่น